โอ้หุ้น Tesla ตกจาก high มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคาหุ้นเหลือไม่ถึง หกร้อย ดอลลาร์นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆเกี่ยวกับ Tesla ใน Tesla รายสัปดาห์ของวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ มาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ราคา Tesla นะครับ อย่างที่เห็นตกจาก เจ็ดร้อย เหลืออยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ลงมาอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ไม่ได้ลงนะครับ ลงแบบคงตัวอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ จุดนะครับ แพ้ตลาดอย่างชัดเจน อย่างที่บอกไปในสัปดาห์ก่อน ราคาของหุ้น Tesla และหุ้น Growth Stock อื่นๆเนี่ยโดนหมดนะครับ มันตกลงมาอย่างรวดเร็วเพราะว่า Bond Yield นะครับ rate พันธบัตรของรัฐบาล สิบ ปีเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าคนคิดว่าจะมีเงินเฟ้อเข้ามา ทีเนี้ยพอ rate วิ่งขึ้นเนี่ยโมเดลที่ใช้ในการตีราคาหุ้นมันก็ discount rate เยอะขึ้น ทำให้หุ้นที่รายได้จะมาในอนาคต กำไรจะมาในอนาคตเยอะๆไกลๆเนี่ยที่ราคาขึ้นไปเผื่อเนี่ยมันโดน discount กลับมาครับ มูลค่าในอนาคตมีน้อยลง ก็ราคามันก็ตกครับ มีคนถามผมว่าราคามันจะลงไปอีกถึงเมื่อไหร่ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ ถ้ารู้ผมคงรวยไปแล้ว มันก็มีโอกาสที่ราคามันจะลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ห้าร้อย สี่ร้อย เป็นไป เป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาวเนี่ย มันสำคัญมากที่เราจะแยกภาพระหว่างธุรกิจ ตัวธุรกิจกับราคาของธุรกิจนั้นนะครับ ราคาเนี่ยมันผันผวนวิ่งขึ้นวิ่งลงตามความกลัวความโลภของตลาด ในขณะที่ธุรกิจเนี่ยถ้าเราติดตามมันดีๆเราจะเห็นว่ามันกำลังไปได้ดีอยู่ หรือว่ามันไปได้ทรงๆนะครับ สำหรับ Tesla เนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่ามันเป็นบริษัทที่เป็นหนึ่งในบริษัทที่ดีที่สุดในทศวรรษนี้เลย ถ้าไม่ใช่บริษัทที่ดีที่สุดนะ และผมก็จะอยู่กับมันไปเรื่อยๆ และผมก็ใช้โอกาสเนี่ยในการซื้อเพิ่มด้วย ล่าสุดก็มีซื้อเพิ่มมา อย่างไรก็ตามนะครับ สถานการณ์การเงินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มาให้คำแนะนำ ผมแค่แชร์ transparent นะครับ โปร่งใสกับสิ่งที่ผมทำ Channel หุ้นเปลี่ยนโลกเนี่ยก็จะติดตาม Tesla ไปอีก หนึ่ง ปี สอง ปี สิบ ปีเลย ตราบใดที่บริษัทเขายังเจ๋งอยู่แบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่ Channel ผมคงทำไม่ได้เนี่ยก็คือมาวิเคราะห์ว่าราคาหุ้นมันจะวิ่งไปยังไงใน หนึ่ง เดือนหน้า สอง เดือนหน้า หรือแม้กระทั่งครึ่งปีหน้านะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยราคาจะวิ่งตามคุณภาพของบริษัทเสมอ อ่ะ จบเรื่องราคาและได้เวลาเข้าถึงข่าวอื่นบ้างนะครับ ข่าวแรกก็คือคุณรอนบารอนนะครับ ผู้จัดการกองทุนชื่อดังที่สนับสนุน Tesla มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ย เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น บี ซี นะครับ ว่า เอ่อ Tesla เป็นยังไงแล้ว แล้วก็เรื่องการลงทุนโดยรวมเนี่ย เขาบอกว่าเขาขายหุ้น Tesla จากกองทุนของเขาไปประมาณ หนึ่งในสี่ ในช่วงแบบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาตอนราคาหุ้นมันขึ้นสูงๆเนี่ย ซี เอ็น บี ซี ก็ถามจี้อยู่นั่นแหละ ทำไมขายทำไมนะครับ คุณรอนบอกว่าที่เขาขายเนี่ยเพราะความเขาต้องลดความเสี่ยงของกองทุน เพราะว่า Tesla เป็นสัดส่วนที่ใหญ่ของพอร์ตเขาจนเกินไป แล้วก็เอาเงินพวกนั้นอะมาจ่ายหนี้ในกองทุนเขา เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาขายเนี่ยเขารู้สึกแบบเสียใจมากๆนะครับ อย่างไรก็ตามคุณบารอนเขาถือ Tesla กับตัวเองด้วยนะครับ เป็นล้านล้านหน่วยเหมือนกัน ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะไม่ขายไปอีก สิบ ปีข้างหน้าเลย เขายังเป็นลงทุนระยะยาว และเขาจะออกเป็นคนที่สุดท้ายเลยเขาบอก เขายังมองว่า Tesla สามารถโตไปอีก สาม เท่าได้สบายๆนะครับ ในทศวรรษนี้ใน สิบ ปีข้างหน้า แต่ก็มีโอกาสโตไปมากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่าไหนจะมีรถขับเองได้ ไฟฟ้า solar roof และอื่นๆ ที่ผมก็เล่าอยู่ทุกครั้งใน channel เนี่ยแหละ ก็หวังว่าการสัมภาษณ์ของคุณรอนบารอนในครั้งนี้จะเพิ่มความมั่นใจในการถือ Tesla ยาวๆ ให้เพื่อนๆนิดนึงนะครับ โอเคข่าวต่อมานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับราคาหุ้นและ แต่เป็นเกี่ยวกับเอ่อ Tesla ที่เมืองจีนนะครับ ประธานบริษัท Tesla ที่จีนคุณเสี่ยวตงจู้เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ในวิดีโอของ Tesla และก็พาชมโรงงานครับ ไฮไลท์ของวิดีโอเนี่ยซึ่งยาวประมาณ เก้า นาที แล้วเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เขาก็มีอยู่ สี่ อย่างนะครับที่ผมสรุปมา อย่างแรกก็คือแม้เขาจะเป็นประธานใหญ่สุดในจีนเนี่ยเขาก็ไม่มีห้องของตัวเองครับ เขามีแค่โต๊ะเล็กๆของเขา เขาบอกว่ามันโปร่งใสแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ลูกทีมในการทำงานนะครับ ก็เห็นอย่างนี้อีลอน มัสก์คงขึ้นคงชื่นใจนะครับ บอกว่าการนอนในโรงงานของเขาเนี่ยคุ้มและ อย่างที่สองเนี่ยเขาพูดถึงโปรแกรม อี อาร์ พี หรือโปรแกรมจัดการทรัพยากรของบริษัทนะครับเอ่อ Tesla เขียนเองขึ้นมาเลยโปรแกรมเนี้ยแล้วมันละเอียดมากๆ ผมไม่รู้ว่า manufacturer คนอื่นเขาละเอียดขนาดนี้หรือเปล่า ละเอียดขนาดที่ว่าแม้แต่เครื่องเครื่องขันน็อตเนี่ยตอนขันเข้าไปอ่ะจดแม้กระทั่งองศาที่ที่มันขันอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาอะไรในลายผลิตเนี่ยสามารถลงลึกไปดูต้นตอของสาเหตุได้จริงๆ ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานของความ innovative ของ Tesla นะครับ ต่อมานะครับ นอกจากการเร่งขายรถที่เมืองจีนแล้วเนี่ยเขาบอกว่า Tesla ก็ยังขยายเรื่องของศูนย์บริการอยู่มากนะครับ ตอนนี้มี เจ็ดสิบ กว่าแห่งใน สี่สิบ เมืองแล้ว เออแล้วก็ Mobile Service ก็กำลังมาด้วยคือไปซ่อมถึงที่นะครับ ไม่แพ้ที่อเมริกาเลย สุดท้ายนะครับก็คือการดูแลพนักงานที่ดีนะครับ เขาบอกว่าที่โรงงานที่ Tesla เนี่ยดูแลพนักงานดีมากเลย มีการเอาร้านอาหารดังๆเนี่ยเข้ามาให้พนักงานกินตอนกลางวันนะครับ กินฟรีอยู่แล้วแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังมีหอพักมีที่อยู่ให้ แล้วก็ถ้าใครอยากอยู่ในเมืองไม่อยากอยู่ใกล้โรงงานเนี่ยก็มีรถบัสวิ่งเป็นร้อยเส้นทางเลยนะครับต่อต่อวันคอยไปรับพนักงานจากหลายๆที่เข้ามาที่โรงงาน และถ้าคุณไม่อยากนั่งรถบัสอยากขับ Tesla มาเองอ่ะก็สามารถซื้อแพ็กเกจ เอฟ เอส ดี ได้ฟรีนะครับจัดให้ไม่ต้องขับมาให้รถ Tesla ขับมาส่ง ก็โดยรวมถือว่าดีครับ ก็ได้เห็นภาพที่เมืองจีนมากขึ้น แน่นอนลิงก์วิดีโออยู่ด้านล่างเช่นกัน ต่อมานะครับก็คือเรื่องของอินเดียนะครับ รัฐมนตรีคมนาคมของอินเดียคุณ กัตคารีเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้ Tesla มาผลิตแบบจริงจัง โดยใช้ supply chain ของที่อินเดียเลยนะครับ แน่นอนว่าอินเดียเนี่ยยังตามเมืองจีนอยู่มากในเรื่องของการผลิตต่างๆเนาะ supply chain ก็ยังไม่ซับไม่ไม่ดีเต็มที่ แต่ สอง ประเทศเนี่ยเขาแข่งกันเต็มที่ที่จะเป็นมหาอำนาจในอนาคตนะครับจำนวนประชากรเยอะจำนวนความต้องการเยอะ ด้วยความที่รู้ว่าอินเดียยังตามหลังอยู่ คุณกัตคารีเนี่ยเขาออกมาบอกเลยว่าเขาจะพยายามให้ incentive นะครับ ให้แรงจูงใจให้สนับสนุนการผลิตของ Tesla เพื่อให้ Tesla ต้นทุนในการผลิตต่ำกว่าที่จีนให้ได้นะครับ ก็หวังว่าเขาจะช่วย Tesla ตรงนี้นะครับ รถพรีเมียมที่อินเดียอย่างเบนซ์อย่างไรเนี่ยแพงมากเหมือนเมืองไทยเลยครับ ราคา up ไปเยอะ ถ้า Tesla ได้ไปผลิตที่ local จริงๆเนี่ยยอดขายน่าจะมา แล้วก็ export ไปสู่ยุโรปได้ง่ายกว่าจากที่จีนอีก ก็น่าตื่นเต้นแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเนื้อหอมของ Tesla จริงๆ ข่าวต่อมาสั้นๆนะครับ Autopilot เป็นยังไงแล้ว คุณโอมาจาก Homas Blog เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ลองเรียก Autopilot กับ Waymo แข่งกันนะครับ ไปที่เดียวกันตอนกลางคืน คือถนนมันก็ค่อนข้างว่างอะนะ แต่ Waymo ใช้เวลาในการขับนานกว่า Autopilot ถึง สาม นาทีเลยนะครับ Waymo ใช้ แปด นาที Autopilot ใช้ ห้า นาที สิบสอง วิ เพื่อไปที่ร้านสะดวกซื้อสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อถ้าอยากดูวิดีโอเต็มๆเนี่ยดูได้ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับเอ่อที่สาเหตุที่เขาบอกว่า Waymo มันช้ากว่าเนี่ยเพราะว่า Waymo เนี่ยมันพยายามหลีกเลี่ยงการเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายที่อเมริกาก็เหมือนเลี้ยวขวาในเมืองไทยคือมันต้องวิ่งผ่านเลนหลายเลนอ่ะมันเป็นแบบ ก็มันจะอันตรายกว่าเพราะมันมีรถมาหลายทาง ในขณะที่แข่งกันในเมืองที่ Waymo มีแผนที่ของตัวเองเนี่ย Tesla ยังขับได้เร็วกว่า และในอนาคตที่ Tesla มีแบบจำนวนรถเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย Waymo จะตามทันได้ยังไง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมก็ยังคอยติดตามดูแล้วเดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังนะครับ อย่างไรก็ตาม Tesla ไม่รอช้านะครับตัว เอฟ เอส ดี Beta ก็คือแบบตอนนี้เขา release ให้กลุ่มแค่จำกัดไม่กี่คน ตอนนี้เขาจะเปิดเพิ่มจำนวนคนที่มาทดลองใช้ตัว เอฟ เอส ดี เนี่ยเพิ่มเป็น สอง เท่าในเร็วๆนี้นะครับ อีลอนบอก แล้วก็จะเพิ่มอีก สิบ เท่า สำหรับเวอร์ชั่นถัดไปอีกนะครับ ซึ่งน่าจะออกมาภายในเดือน สอง เดือนข้างหน้า ข้อมูลเนี่ยกำลังจะไหลเข้ามาเยอะมากๆเลย และสาเหตุที่เขายังไม่เปิดหมดเนี่ยเพราะว่าเขากลัวคนเอาไปใช้ผิดวิธีนะครับ ชนขึ้นมาเรื่องใหญ่ แต่ตรงนี้แสดงให้เห็นเลยว่าแบบ เอ่อข้อมูลมันกำลังไหลเข้ามาเยอะมาก และ เอ่อ Tesla สามารถพัฒนาได้เร็วมาก อีลอนบอกว่าเวอร์ชัน แปดจุดสาม เวอร์ชันที่จะขยายไปอีก สิบ เท่าเนี่ย จะมี หนึ่งพัน improvement เลยนะครับ will take time to คิว เอ internally ก็คือต้องเช็คหลายอย่างก่อนที่จะออกมา เอ้า in two or three week นะครับ ก็คือแค่ใน สองสาม อาทิตย์ข้างหน้า ผมให้เดือนหนึ่งเลย ผมว่าอีกไม่นานเนี่ย คนจะเริ่มเห็นค่าของ เอฟ เอส ดี ของ Tesla จริงๆ แล้ว และเมื่อมันใช้ได้เมื่อไหร่ โอกาสทางธุรกิจมาเยอะเลย โอเค ข่าวเล็กๆที่เหลือนะครับ ก็จะมี Porsche Taycan นะครับ ออกตัวรถรุ่นใหม่มา Cross Turismo นะครับ เป็นสไตล์วากอนนะครับ ก็คือเป็นแบบรถวากอน หลังไม่ได้เป็นแบบรถซีดาน ก็ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เริ่มต้น สวยดี แต่เรื่องของ range เรื่องของอะไรเนี่ย Taycan ก็ยังสู้ Tesla Model S ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ราคาก็ยังสู้ไม่ได้ ก็แค่มาเล่าให้ฟังว่าคนในตลาด High High เนี่ยก็เริ่มมาบุก Tesla มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะยังไม่ competitive เท่า แต่เขาก็ขายได้เพราะเขามีแบรนด์ของเขา ข่าวต่อมาที่ผมคิดว่าน่าชื่นใจนิดนึงก็คือตัว Tesla Insurance นะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนหลายคนที่เป็นเจ้าของ Tesla เขาไม่ได้ขับรถนะครับ Tesla Insurance เนี่ยเขาเห็นตรงนี้นะครับว่าเจ้าของไม่ได้ใช้รถ เขาก็เลย refund ตัวเบี้ยประกันกลับมาให้ครับซึ่งก็ดีมากเลยที่รักษาลูกค้าแบบนี้นะครับ ผมว่าเขาให้ความสำคัญกับลูกค้าดี แล้วก็มีข้อมูลของคนขับ ลองคิดดูประกันทั่วไป เขาสามารถทำแบบนี้ได้ไหม ถึงแม้จะอยากจะทำก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าเขาไม่มีข้อมูลว่าคนขับไปกี่กิโลแล้ว ตรงเนี้ยคือก็เจ๋งดีนะครับ สุดท้ายมาเรื่องของ SpaceX นะครับ ล่าสุด SpaceX ก็ทำ Historic Landing กับตัว Starship นะครับ ตัวจรวดที่กำลังจะส่งคนไปดาวอังคารในอนาคตเนี่ย ตอนนี้เขาก็ test ไปเรื่อยๆ เวอร์ชันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไอ้คันนี้เป็นเวอร์ชันสิบ แล้วมันลงจอดได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากบินขึ้นไปสู่อวกาศนะครับ เจ๋งมาก แต่ลงจอดได้ไม่นานเนี่ย มันก็ระเบิดเหมือนกันครับ เพราะว่าเขามันลงมาแรง อ่ะ ลองดูภาพดู ตูม ครับ แต่มันเป็นตัว test นะครับ ก็คือเขาตั้งใจว่ามันมีโอกาสระเบิดสูงอยู่แล้ว ก็สวยดี แล้วก็เจ๋งดีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้อีลอนเขาบอกว่าเขาจะสร้าง Starbase ในเท็กซัสนะครับ ก็คือเอ่อตรงเขาตั้งใจจะสร้างเมืองที่เป็น gateway สู่การไปดาวอังคารเร็วๆนี้ ก็ ลองมาติดตามแล้วกัน ผมว่ามันก็ให้ inspiration ดี และสุดท้ายนะครับ คุณยูซากุที่จะนั่งจรวดเอ่อตัว Starship เมื่อกี้ ตอนที่มันเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่ตอนที่มันมีโอกาสระเบิด ไปดวงจันทร์นะครับ เพื่อไปท่องเที่ยวนะครับ เขาออกมาประกาศว่าเอ่อคนที่จะไปเที่ยวเนี่ยมีประมาณ สิบสอง คนนะครับ แล้วเขาเปิดให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถส่งประกวดเข้าแข่งขันเพื่อที่จะได้นั่งไปกับเขานะครับ แปด คน ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปที่ dear moon dot earth ได้นะครับ เข้าไปสมัครเลยนะ ผมอยากเห็นคนไทยได้ไปดวงจันทร์เหมือนกัน ก็วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ เอ่อ สำหรับราคาหุ้นก็สู้ๆทุกคนนะครับ เอ่อ สำหรับคนที่พอร์ตแดงเพราะเพิ่งซื้อ Tesla ไปตอนที่มัน high เนี่ย ก็ลองทำความเข้าใจกับบริษัทดู แล้วก็ลองคิดเองว่าบริษัทเนี้ยมันน่าถือไปยาวๆหรือเปล่านะครับ มีวิดีโอในช่องผมแล้วก็ช่องอื่นๆเนี่ยวิเคราะห์บริษัทอย่างละเอียดเลย อยู่ที่ว่าคุณจะดูมันแล้วก็ทำความเข้าใจและยอมรับความเสี่ยงกับบริษัทดีๆอย่างนี้ได้หรือเปล่า ก็ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ